สาวสกลกำลังเรียงเห็ดเพิ่นครับ เพิ่นน่ะ เก็บเห็ดใส่กะต่าเพิ่น
ยุงหลาย ฟ้าว
สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวโจนัส ชาแนลนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาเข้าป่าเห็ดอีกคือเก่าครับ รอบสอง มื้อนี้รอบสองพี่น้อง เพราะว่าเอฟซีเพิ่นส่งข่าวมาเนาะ เอฟซีแถวบ้านส่งข่าวมาว่าเห็ดปวกออกครับ ก็เลยพาสาวสกลมาเลาะเบิ่งเนาะครับเนาะ
จ้า
เห็ดปวกจิกออกเพิ่นว่า ก็เลยมาเลาะเบิ่งครับ จะได้กลับมาเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัสกับสาวสกลนำเด้อครับพี่น้องครับ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ ช่องทางเพจเฟซบุ๊กกับยูทูบนะครับเนาะ มาเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนนำเด้อครับพี่น้องครับ ไปครับ เอาแล้วก็ไปมันๆ นำกันเลยครับ
ไปจ้า
ครับ พ้ออีกแล้วครับ
เสียงคนมา
กอแดงครับ
นี่ นี่ก็บ่คม
กินดินหลาย ครับ
สาวสกลบ่เห็นอยู่ในดิน เหยียบเลย บ่ไปตดเลยนะ บ่เห็นเสียงตดเด้อ
จุ่มเนาะครับ
ดอกน้อยกำลังออกจ้ะ
งามขนาดเลย
นี่ ดอกน้อยก็กำลังออกหลายเด้
ไปครับ ดอกนี้ก็งามๆ เด้อครับ ติดฮากไม้บ่
ขาเพิ่น
ขาใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ
ไปครับ เห็นแล้วครับ เห็ดกอแดง เห็ดเผิ้งขาลายเลือดครับ ดอกใหญ่เนาะ สาวสกลเน่าอยู่เนาะ
ดอกนี้ ดอกตูม
ครับ ดอกตูมๆ ดอกนี้
ยังงามเลย
ไปครับ ขาลายเลือดอีกดอกหนึ่งครับ งามเลย ไปครับ เห็ดเผิ้งขาลายเลือดอีกแล้วครับ
ยังงามอยู่เด้อจ้ะ
ดอกแข็งๆ เนาะ
นี่ค่ะ
ไปครับ เห็ดกอแดงครับ
โอ้ย
โอ้ จูมก็มีแล้วทุกคน แม่นอยู่บ่ นี่ นี่ แม่นแล้วฮะ โอ้
มันหน่อยนะ เอารถเนาะ อย่างเงี้ย
เนี่ยมันขึ้นนะ นี่ครับ เห็ดปวกกับพี่น้องมานี่ ตองที่เห็ดปวก
มาเลาะเบิ่งเห็ดปวก เขาเจ้าได้เห็ดปวกเนาะ
มันจะเป็นหมู่ใหญ่แท้ ไปเท่าใด แม่นบ่
แม่น
เอ้า อาจสิพ้อหมู่ใหญ่อยู่บ่จ๊ะ เพิ่นให้ลองสายตาก่อนซื่อๆ เดี๋ยวสิพ้อหมู่ใหญ่อยู่นะครับ โอ้ พ้อเห็ดปวกแล้วครับ เดี๋ยวๆ ใจเย็น ใจเย็น เก็บไว้ <laughs> เก็บสากันเนี่ยก็บ่ได้คือกันแล้วครับพี่น้อง พะโล้มันกวน เพิ่นว่าเอาพะโล้มาเล่นเล่นนำมื้อนี้ เอามากวนเฉยเลยพะโล้นี่ ไปครับ พี่ครับ พี่ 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 อุ้ย ดอกนี่
เก็บ
ตีลังกาเนาะ เอ้า วางเพิ่นบ่ได้เด้
วางไว้ก่อน
วางบ่ได้ คันวางแล้วเพิ่นสิหนี ปีหน้ามา พ้อหมู่บ่ใหญ่อยู่สาวสกลเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าถ้าพ้อแนวนี้ไปเรื่อยๆก็ไคอยู่ได้ครับ เก็บเล็กผสมน้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
อุ้ย
ไปจ้ะ
ไปครับ เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ขาว ไปครับ เอาสาวสกล โอ้ย ปวดแล้วครับ ขาจากอันนี้บ่ ขาบ่จากอันนี้ปานใดเนาะ เห็ดปวกน้อยเป็นสีเด้ผมว่า ใครสิได้จิ้มได้งัดครับ มาเข้าป่าสายเด้อมื้อนี้ก็ดี ฝนก็ตกดี <laughs> ไปอีกฝั่งหนึ่งครับ เอาสาวสกล กินต่อเฮา กินเห็ดปวกเลย ตัวนี้หมู่นี้คือว่าหลายดอกเติบเนาะ พี้ครับ เฮ้ย พี่ผมก็มี <laughs> เห็นเลย อู้ ไต่คอน
พี่ทางพี่ก็มี
ไต่คอนก็มีได้สาวสกล
ไหน อันนี้บ่แม่นนะ
อันนี้บ่แม่นได้ ไปกินเพิ่นได้เจ้า แต่ว่า ฮะ พอได้แกงอยู่เนาะ
ยังบ่พอ
เออ ยังแกงได้อยู่ครับ บ่แม่นบ่ได้แกง ไปครับ เอาสาวสกล
แม่นอยู่บ่
แม่น
แม่นเนาะ
แม่นล่ะ ไปครับ ปวกอีกแล้วครับ
ตูมๆ ก็ดี
พอแต่เป็นบาท ตูมๆ มันพอแต่พอ เดี๋ยวก็ที่พอครับ ไปเนาะ ไปดู ฮะ ไปอันนี้ เดี๋ยว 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 ไปดูพี่น้องเลย นี่ พอแล้ว ตูม
ๆ ดอกหนึ่งสิ
ไปครับ ไปลุ้นมันๆ กันเรื่อยๆ เด้อครับเด้อ สาวสกล โอ้ย พะโล้เหยียบเห็ดมุนเบิดเลยพี่น้อง พะโล้พ่อเยอะ ไปครับ ไปเห็นแล้วเขายังพะโล้โดดเหยียบ <laughs> เปิดจังว่า
คุณจะไปทางไหน
เนี่ย เอาไว้มาได้ไหมเอ้า
อุ้ย นี่เด้ดอกตูม
เฮ้ย
นี่
โอ้ย นี่ สองตูม
อันนี้ก็กินอยู่ บ่งเกลือก็กินทางนี่ พุ่น
เดี๋ยวจะเปิดหา เอาไปดีก่อน พะโล้ที่นี้ว้าว ปวกน้ำแกงหรือว่าปวกจิกเนาะ เขาเอิ้น แล้วแต่พื้นที่เพิ่นสิเอิ้นครับ มีจุ่มๆ เลย สองตูมบ่สาวสกล
จ้า
ไปครับ เอาสาวสกล งัดทางงัดเลย นั่น
เสียมเอามาอยู่ดิหั่น บ่ได้ถือเอามา ย่านบ่มีเนาะ
แม่นครับ เสียมมามันเอาไว้โหลดพุ่น ไปครับ นี่ครับ ดอกจุ่มๆ อยู่ แต่ว่าหัวกิ่งเพิ่นกินไปหน่อยหนึ่ง ไปครับ เอา นี่ เอาของเด็ดแผ่นหายังบ่เห็น ดอกน้อยเนาะ
จ้ะ ดอกมันน้อยแฮงเนาะ
ไปครับ เอา สาวสกลเห็นอีกแล้ว
ดังขวดเลย บ่มีดอกตูมเนาะ
นี่ สองสามดอกครับ เก็บไปเรื่อยๆ เนาะครับ ไปครับ เอา สาวสกล เก็บไปหมดอีกหน่อยครับ โอ้ มีจูมพร้อม หมู่บ่เป็นหมู่เนาะ
จ้า
ไปครับ เอา สาวสกล อันนี้ดอกจูมมัน มีที่ทับเลย เห็นนี่บ่ นี่ดิ
มันก็ดอกน้อยจัง
เห็ดปวกน้อยเนาะ
นี่ได้ดอกหนึ่ง นี่ดอก นี่
ดอกเห็ด ดอกน้อยเนาะ แต่มันโกะ
มันเป็นเห็ดปวกอีหยังนี่
ปวกอันแกง เห็ดปวกจิกนี่แหละ
น้อยคักเนาะ
อันนี้ดอกหนึ่ง <laughs> นี่พี่น้อง มันสิบ่เห็นเป็นไร่นี่มันเป็นดอก
แล้วก็เป็นน้อยคักเนาะ
นี่ โอ้ ออกเป็นหมู่ก็สิเห็นอยู่ได้
เนาะ
หมู่ใหญ่เนาะ ไปครับ เหลืองครับ ไปครับ เอา สาวสกล ปาด มีจุ่มนี่นี่ อันนี้เผิ้งลูกเผิ้งแดงเนาะ ขาสั้นๆ นี่ จะเผิ้งยัง บ่ไป ดอกนี้ในป่านี่ครับ โอ้โห มันดี ไปครับ ละโงกเหลืองอีกแล้วครับ ละโงกเหลืองอีกดอกหนึ่งครับ ละโงกเหลืองครับ โอ้ ออกใต้ต้นไม้ ปวกอีกแล้วครับ พี่น้ำ ครับ พี่ จูมเพิ่นนี่กับมะกอนี่คือกันเลย ดอกจูม
เนาะ
มันเป็นหัวมะกอเนี่ยพี่น้อง สองดอก
เบิ่งบ่ออกเลย
อีกครับ ครับ
เกี่ยว
เอาสาวสกล ตูมครับ
มีอีกอยู่ดิเนาะ
มีอีกกี่ดอก
เดี๋ยวให้ยังเห็นกัน
หน่วยมะกอเลย เหมือนกันกับหน่วยมะกอเลย
ก็สิ
ครับ พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง
จุ่มหนึ่ง
ยุง อู้ ยุงหลายขนาด ยุงมันเป็นแมงเม่าเลย
โอ้ย มันดอกไง
ได้แล้วบ่ ครับ ตั้ง
ดอกหนึ่งเหรอ
สองดอก
อ๋อ
เห็นอยู่บ่
แม่น
โอ้ คุณสาวสกลครับ
อันจุ่มหนึ่งอยู่ข้างกัน
โอ้ย พี่น้อง
เอ้า เอายังว่านี่เด้จุ่มหนึ่ง
โอ้
มันเห็นเหรอ โอ้ย มีเห็ดเผิ้งพร้อม
ขี้บงกือเนี่ย
อุ้ย บ่ ไปจับเรียบร้อย
เปิดกินนำเด้อ เอา ก็จะเปิดให้เจ้ากิน
มีคนกิน เป็นหัวกบ
ไปครับ ครับ เผิ้งไข่ครับ
คือบ่ออกเป็นหมู่เนาะ
จ้ะ ไปครับ ครับพี่น้องครับ ผลงานที่เฮาได้ครับ เข้าป่าหาเห็ดรอบสองของมื้อนี้ครับ โอ้ ได้ข่าวว่าเห็ดปวกออกครับ ก็มามีทั้งเห็ดปวก เห็ดกอแดงเนาะครับเนาะ
จ้ะ เห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้งน้อยหนึงครับ ก็ยังหมานอยู่นะสาวสกลเนาะเต็มตาเลยครับ
จ้า
ครับ อาสิออกเมือเนาะมื้อนี้เนาะ ครับผมก็ได้เวลาออกเมือแล้วครับ ก็ฝากพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นช่อง YouTube บ่าวโจนัส แชนแนลนะครับเนาะ กับเพจ Facebook บ่าวโจนัส แชนแนลนะครับเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราสองคนเด้อครับพี่น้องครับ มาเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัสกับสาวสกลนำเด้อครับเด้อ ฮักน้อยๆ แต่ก็ฮักนานๆ สาวสกลเนาะ
จ้า
ครับผม คันมากดใจกดถืกใจกดติดตามให้บ่าวโจนัสแล้วก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆ เด้อครับเด้อ ก็อย่าลืมครับเป็นกำลังใจให้เราสองคนนำครับ สำหรับมื้อนี้เราสองคนก็ขอตัวลาเมือก่อนนะครับเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ